ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ พบกับผมอีกนะครับดร.ธวัช ทองโอภาสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง วันนี้วันเสาร์ที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2565 เราจะมาคุยในเรื่องของเตารีดโบราณนะครับ เมื่อตอนผมเด็กๆผมจำได้ว่า ได้เคยใช้อยู่ นะครับได้เคยใช้อยู่เตารีดที่จะต้องใช้ถ่านนะครับใช้ถ่าน ต้องก่อในเตานะครับ จุด ให้ไฟต้องพัดให้ถ่านขึ้นสีแดงโล่เลยนะครับและจากนั้นก็จึงจะคีบเอาถ่านนะครับคีบเอาถ่านมาใส่ เตารีดเป็นเตารีดเหล็กนะครับเป็นเตารีดเหล็กจะมีตะแกรงรองใต้ล่างเพื่อขี้เถ้าจะได้ร่วงลงไปนะครับ อันนี้เป็นสมัยก่อนที่ยี่ห้อฮิตและนิยมที่สุดก็คือตาไก่เนาะมีตาไก่เป็นรูปสัญลักษณ์อยู่ตรงหัวเตารีดนะครับ พอนั่น บางทีเราต้องคอยเป่าตามรูเข้าไปเพื่อจะให้ ไฟมันคุขึ้นมานะครับแล้วเราก็รีดพอได้ความร้อนได้ที่ก็รีดถ้าเกิดกะไม่ถูกบางทีพอรีดไปผ้าจะย่นหมดเลยนะครับ และวิธีการที่จะแก้ความฝืดนะครับความฝืดที่เป็นสนิมบ้างเป็นขี้ตะกันจับบ้างเนี่ย เราจะใช้ใบตองไปตัดใบตองสดๆจากที่ต้นมานะครับแล้วเราก็ เอาเตารีดความร้อนเนี่ยรีดไปบนใบตองรีดไปบนใบตอง จะทำให้ ความรื่นนั้นเกิดขึ้นมาทันทีรื่นได้เร็วปรื๊ดเลยนะครับเมื่อเอาถ่านใส่แล้วแล้วก็มีเนี่ยตาไก่แล้วก็ล็อกเรียบร้อย นะครับล็อกเรียบร้อย อันนี้เป็นของคุณปราณีคุณเฉลียวช้างเชื้อนี่จากหมู่ที่2ส่วนอันนี้จากของป้าละอองมากแก้วนะครับจากหมู่ที่3ส่วนอันกลางนี้นะครับ2อันนี้เป็นเตารีดเหล็กที่เราจะเห็นเป็นประจำแต่อันนี้แปลกพิเศษไปกว่าอันอื่นนะครับเป็นเตารีดทองเหลือง ของคุณครูคำนะครับพี่พยุงเรือนเงินนะครับตอนนี้ลูกสาวของท่านอีกคนหนึ่งที่อายุ70 ปีได้เอามามอบให้ บอกว่าเมื่อตอนที่คุณพ่อก็คือครูคำบรรจุเข้ารับราชการได้นะครับ พ่อของครูคำก็คือปู่ของพี่พยุงเนี่ยก็ซื้อเตารีดอันนี้มาให้สำหรับเวลา แต่งชุดนะครับแต่งชุดข้าราชการแต่งชุดทั่วไปที่จะไปสอนนักเรียนจะได้แต่งตัวดูสุภาพเรียบร้อยผ้าจะได้เรียบมีกลีบงงนะครับจะเห็นได้ว่าเป็น เนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเตารีดที่แปลกถึงกันแต่ว่าพอดีหูหิ้วมันหลุดไปแล้วเป็นเตารีดทองเหลืองก็ใช้ใส่ถ่านเช่นเดียวกันใส่ถ่าน แต่นี่ความเป็นทองเหลืองบางทีพวกขี้สนิมมันจะไม่มีจะลื่นโดยธรรมชาติของมันแต่ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยบางทีขี้สนิมมันจะขึ้น นะครับ สวยงามมาก พี่จำลองพ่วงดีนะครับชาวบ้าน ตำบลห้วยแขลงนะครับบ้านห้วยชนางนะครับมาช่วยขัดล้างให้เป็นอย่างดี ส่วนเตารีดอันนี้น่าจะเป็นเตารีดไฟฟ้ารุ่นแรกๆนะครับซึ่งคุณทวีสิทธิ์นะครับ เป็นนักค้าของเก่านะครับรับซื้อขายของเก่า นะครับอยู่ที่ตำบลสันเจ้าลงทองอำเภอวิเศษชัยชาญ นะครับ ก็แปลกดีเกิดมาก็เพิ่งเห็นเช่นเดียวกันนะครับ ใช้เสียบปลั๊กเมื่อความร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะหยิบเอารูปลักษณะ ที่มีด้ามเนี่ยดูแล้วจะคล้ายเตารีดมากๆเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะ นะครับ พอมันดึงออกมาก็ยังร้อนอยู่ร้อนอยู่เราก็รีดผ้า รีดถูไถไปบนผ้าที่เราต้องการจะรีดนะครับ เมื่อความร้อนค่อยๆผ่อนคลายลงไปนะครับ เราก็เอาอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวสำรองเราจะมีคู่กัน ก็เอานี้เสียบเข้าไปชาร์จใหม่นะครับเอาตัวสำรองขึ้นมาอ้าวก็รีดต่อไปนะครับรีดต่อไปก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอย่างนี้ตลอดนะครับเป็นโลหะไม่ขึ้นสนิม นะครับน่าจะเป็น รุ่นที่เข้ามา จำหน่ายใช้กันในเมืองไทยรุ่นจะแรกๆพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ มีความสวยงามเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเช่นเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นของต่างชาตินำเข้ามานะครับนำเข้ามา ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณทวีสิทธิ์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านกรุณา ให้มานะครับพอดีท่านเป็น เพื่อนเฟซกันนะครับพอเห็นว่าที่ตำบลตลาดใหม่ของเราจะจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ของใช้ชุมชนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับท่านก็โทรศัพท์แจ้งความประสงค์มาเลยว่าท่านนายกผมมีเตารีดไฟฟ้าน่าจะเป็นรุ่นแรกๆจะมอบให้เอาไหมผมก็รีบตอบไปทันทีว่าเอาครับเพราะฉะนั้นก็ได้ให้ไว้ ศึกษาเรียนรู้นะให้อนุชนคนรุ่นหลังไว้ได้ดูกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อต่อไป พิพิธภัณฑ์ของใช้ชุมชนของเราเปิดเป็นทางการแล้วก็จะได้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับให้กับ นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนโดยทั่วไปได้เข้าชมฟรีนะครับซึ่งรอระยะเวลาในการจัดสถานที่อีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะพามาดูในเรื่องของเตารีดซึ่งเป็นของใช้โบราณนะครับ ในคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ